ก็เป็นเรื่องของท่านหัวหน้าพรรคดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ กรรมการบริหารพรรคที่จริงผมก็เป็นแค่ผู้สนับสนุนผู้ให้คำปรึกษาเท่านั้นนะ ร่วมก่อตั้ง
แต่ว่ามันอาจจะต้องมีการใช้แรงสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าคะในครั้งหน้า
ก็ก็อย่างที่ผมว่าเนี่ย เเรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะเลือกตั้งกันเมื่อไหร่นะสมมติว่าอยู่กันจนครบเทอม จะเลือกตั้งอีกทีก็เดือนมีนาเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้ยกว่าจะถึงวันนั้นอะไรต่ออะไรก็เปลี่ยนแปลงไปได้เยอะ
ยังเชื่อว่าอยู่ครบเทอมใช่ไหมคะ
สำหรับการเมืองประเทศไทยครับ
ยังเชื่อว่าจะอยู่ครบเทอมใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าควรจะต้องอยู่ครบเทอมนะ มันอาจจะถกแถกถกแถกอย่างนี้ไปถ้าเป็นรถก็วิ่งไม่ค่อยเต็มสูบเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ไปได้แหละ วันนี้ก็ การแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องโรคระบาดทั้งเรื่องปัญหาเศรษฐกิจของประเทศเศรษฐกิจของครอบครัวประชาชน มันก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี่ได้ทำมาระยะหนึ่งแล้วเขาก็ควรจะต้องทำต่อเนื่องให้จนจบ ยังมีเรื่องการประชุมเอเปกอีกใช่ไหมที่เราเพราะงั้นเพราะงั้นผมสันนิษฐานว่าต้องอยู่จนครบสมัย
ที่ท่านบอกว่าไม่แน่ใจว่าพลังประชารัฐจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเห็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
เอ่อเอ่อเป็นเหตุการณ์ที่พวกเราก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะแต่ว่านี่เป็นเรื่องภายในพรรคของคนอื่นเขาผมก็ไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ จะต้องตัดสินใจอย่างไรหนึ่งคือไม่รู้จะตัดสินใจลง เอ่อ เอ่อแข่งขันเป็นนายกรัฐมนตรีต่อหรือไม่นะครับ สองก็ไม่รู้จะคิดตัดสินใจยังไงว่าในสถานการณ์ขณะนี้และสถานการณ์อีกหนึ่งปีหลังจากนี้ตัวเองจะอยู่ในสภาพอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ก็ต้องตัดสินใจก่อน
แต่โจทย์ของรปชยังขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมครับ
เปล่าครับ เปล่าครับวันนี้สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้อยู่บริหารราชการบ้านเมืองจนครบสมัย ส่วนการเลือกตั้งทั่วไปนั้นก็ต้องดูกันอีกทีว่า มี ใครบ้าง ที่อยู่ใน สภาพ ที่มีความพร้อม ที่จะเป็นผู้นำรัฐบาลได้ นะเราก็ต้องไปพิจารณากัน
ถ้ามองคร่าวๆตอนนี้มีตัว คนที่จะเข้ามาสูสีกับพลเอกประยุทธ์หรือยังอะคะ
ผมยังมองไม่เห็นเลยครับ ไม่พูดแบบนี้เลยคนโกรธหลายคนเลยขอขอโทษด้วยก็แล้วกัน
แสดงว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือว่าในสมัยหน้าเนี่ยพลเอกประยุทธ์ยังคงเป็นเต็งหนึ่งสำหรับการที่จะเป็นนายก
ถ้าพิจารณาวันนี้ พลเอกประยุทธ์ก็ดูโดดเด่นกว่าคนอื่น ทั้งในเรื่องความตั้งใจทั้งในเรื่องของการผลงานที่ทำมา แต่ว่าเวลามันเหลือตั้งปีกว่าเลยครับเราเราเรา พูดไปตอนนี้ก็เร็วเกินไป
ถ้าแต่ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปรปชก็ยินดีที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคะ
ขณะนี้ครับ ขณะนี้ที่ผ่านมาจนจนเดี๋ยวนี้ผมก็คิดว่าพลเอกประยุทธ์เขาก็ทำงานดีเป็นผลประโยชน์กับประเทศชาติกับประชาชน แล้วถ้าพลเอกประยุทธ์เขาตั้งใจจะลง เป็น คู่แข่งขันในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกและไม่มีตัวบุคคลอื่นที่โดดเด่นกว่านี้มันก็มันก็คิดว่าพลเอกประยุทธ์ก็ยังเหมาะสมกับคน เอ่อท่าทีของพวกผมเนี่ยจริงๆผมไม่เห็นด้วยกับการ ใช้บัตรเลือกตั้งสองใบอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่า ในอดีตเราเคยใช้มาแล้วแล้วมันก็เป็นปัญหากลายเป็นเกิดเผด็จการรัฐสภาขึ้นมา แต่ว่าเมื่อพรรคการเมืองใหญ่ใหญ่ๆเขาเห็นว่าการใช้บัตรเลือกตั้งสองใบนี่พรรคการเมืองใหญ่ๆเขาจะได้ประโยชน์เขาก็ร่วมมือกัน แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้แล้วก็ต้องไปแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งต่อไป ผมก็คิดว่าก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนนะต้องติดตามข้อดีข้อเสีย แล้วก็ ถึงตอนนั้นประชาชนก็คงจะได้มี มีความ ชัดเจนขึ้นนะฮะว่าสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้นเป็นอย่างไรการตัดสินใจการเลือกตั้งเขาจะทำอย่างไรก็ก็ต้องดูตอนนั้นต้องฝากไว้กับพี่น้องประชาชนแล้วครับ
แต่ในส่วนของพรรคเองเมื่อเราเป็นพรรคเล็กเนี่ยค่ะมันจะได้เสียเปรียบกับเรื่องของบัตรเลือกตั้งยังไงไหมคะอาจจะเป็นจะต้องมีการเคลื่อน
ก็
ทีมงานทั้งหมดเนี่ยย้ายพรรคไปสังกัดพรรคอื่นไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนที่ผมว่ามันใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวมันดีเนี่ยเพราะว่า หลักการคือว่า ให้คะแนนเสียงของประชาชนทุกคะแนนเสียงไม่ถูกละเลย นะได้เอามาคำนวณกัน เอ่อเช่นในเขตเลือกตั้งหนึ่งคนที่ชนะเลือกตั้งได้คะแนนห้าหมื่น คนรองลงมาได้สี่หมื่นห้า แต่ว่าพรรคการเมืองที่ได้คะแนนรองรองไปสี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้า หลายๆเขตเขาก็เอาไปให้เป็น ตัวคำนวณสสบัญชีรายชื่อได้มันก็เชื่อมโยงกันดี แต่วันนี้เนี่ย แบ่งกันชัดเจนเลย เลือกสสเขต สมมุติว่า มีพรรคหนึ่ง ไม่ได้สสเขตเลยแต่ว่าได้ที่สองที่สามมาทั้งประเทศเพราะว่าเเขาจะเอาคะแนนพรรคการเมืองต่างหากไปตัดสินว่า บัญชีรายชื่อพรรคไหนจะได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้น พรรคการเมืองใหญ่ๆทุนโฆษณาประชาสัมพันธ์เยอะ ก็ได้เปรียบพรรคเล็กๆ
งั้นแสดงว่ามีแนวโน้มที่เราจะอาจจะต้องย้ายไปอยู่พรรคใหญ่ใช่ไหมคะเพื่อจะได้
ไม่ครับ ไม่ครับ ผม ผมกับ พี่น้องร่วมอุดมการณ์ตั้งใจจะสร้างพรรคการเมืองที่แท้จริงของประชาชนขึ้นมาให้ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพรรคใหญ่พรรคกลาง พรรคเล็กๆก็เป็นได้ครับเพราะว่าเราดูเรื่องคุณภาพ ก็จะเห็นว่า พรรครวมพลังประชาชาติไทยมีสสเพียงห้าคน แต่ว่า รัฐมนตรีอเนกเหล่าธรรมทัศน์ของเราที่ไปบริหาร กระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมก็ทำงานได้ดีช่วยประเทศชาติช่วยประชาชนได้มาก ผมนึงบอกว่ามันอยู่ที่คุณภาพ ต่อไปนี้ต้องคิดถึงเรื่องนี้มาก
แต่แต่อาจจะต้องยอมรับว่าสุดท้ายแล้วอาจจะมีการประเมินว่าเหลือเพียงสองพรรคใหญ่ในการแข่งขันกันนะคะ อันนี้เรายังคงยืนยันว่า
ไม่ ไม่ไม่แน่หรอกครับผมว่าพี่น้องประชาชนเดี๋ยวนี้เขาก็ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองนะ เขาก็ติดตามสถานการณ์การเมือง และผมคิดว่าการตัดสินใจในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน แต่ละครั้งในการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยก็ ก็มีแรงจูงใจที่เปลี่ยนแปลงไป
ครั้งหน้ารปชยังจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ไหมคะ
ยังไม่รู้เลยว่าพลเอกประยุทธ์เขาจะลงหรือเปล่า ไม่รู้พรรคไหนก็จะเสนอชื่อหรือเปล่าเรายังไม่รู้วันนี้มีหน้าที่อย่างเดียวก็ช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองทำงานให้ประชาชน
มันมีกระแส
แต่แต่
ถึงเวลานั้นค่อยว่ากัน
ข่าวบอกว่าคุณสุเทพเองอาจจะไปเป็นที่ปรึกษาของพรรคใหม่ที่จะจัดตั้งขึ้นมารองรับกลุ่มสามปอเนี่ยค่ะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีเลยปล่อยข่าวลือกันเรื่อยไปเลยผมยืนยันนะผมจะอยู่พรรคการเมืองที่ผมมั่นใจว่าเป็นพรรคการเมืองของประชาชน แล้วก็ในขณะนี้ผมก็เห็นมีพรรคเดียวเนี่ยแหละรวมพลังประชาชาติไทย
ห่วงพลเอกประยุทธ์กับการทำงานในเวลาที่เหลือต่อไปไหมคะ
เออผมเป็นห่วงประเทศไทยมากกว่านะผมผมไม่ได้เป็นห่วงตัวพลเอกประยุทธ์หรือว่าเป็น ไม่ว่าพรรคพลังประชารัฐ แต่ว่าเราคนไทยวันนี้ต้องมานั่งคิดกันว่าเราทำยังไงให้ประเทศเราอยู่รอดปลอดภัย
แตกไหมคะ มองว่าพรรคการเมืองนี้จะแตกไหมคะในอนาคตเพราะว่าดูเหมือนสนับสนุนเอ่อแต่ละฝ่ายก็ไปคนละทิศละทาง
เอ่อ ทุกอย่างเป็นอนิจจังนะ มีความเปลี่ยนแปลงได้ เอ่อ คุณเห็นไหมว่า เขาก็แยกย้ายกันไปตั้งพรรคเดี๋ยวก็แยกย้ายกลับมารวมกันใหม่อะไรเงี้ยมันก็มันก็มีคนประเภทอย่างนี้อยู่ โอเคนะ
ครับ
ถามมาเดี๋ยว